วันนี้เราจะนำเสนอภาพยนตร์เรื่องหนึ่งให้เพื่อนๆได้ชม หนังระทึกขวัญอเมริกันปี สองพันยี่สิบห้า เรื่องทะเลสาบเจสุอย่าลืมแท็กเพื่อนซีมาดูด้วยกันนะ เรื่องราวเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง พื้นที่ชุ่มน้ำในบริเวณใกล้เคียงถูกสูบจนแห้งและถมด้วยหิน การกระทำนี้ส่งผลให้จระเข้นับพันตัวถูกบังคับให้อพยพย้ายถิ่น พวกมันถูกทิ้งลงทะเลสาบเจซับทางเหนือราวกับขยะ นับตั้งแต่นั้นมาทะเลสาบแห่งนี้ก็กลายเป็นทะเลสาบที่มีจระเข้มากที่สุดในอเมริกา เวลาผ่านไปจนถึงปี สองพันสาม ในทะเลสาบแห่งนี้ได้มีจระเข้สุดโหดตัวหนึ่งถึงกำเนิดขึ้น ผู้คนเรียกมันว่าอสูรฉีกร่าง มีผู้โชคร้ายถูกมันกัดฉีกร่างไปแล้วถึงเก้า คน ทางการทำได้เพียงออกคำสั่งห้ามเข้ามาในบริเวณทะเลสาบอย่างเด็ดขาด แต่ก็มักจะมีคนที่ไม่กลัวตาย วัยรุ่นชอบหาเรื่องสองคนมาถึงแถวนี้ พวกเขาไม่สนใจป้ายเตือนเลยแม้แต่น้อย ถึงขนาดเตะป้ายเตือนจนล้ม แล้วก็เดินมุ่งหน้าไปทะเลสาบเจซับอย่างมั่นใจ แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจนได้ มีจระเข้ตัวหนึ่งกำลังค่อยๆเข้ามาหาพวกเขา หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เด็กหนุ่มสองคนที่ชอบหาเรื่องก็มาตกปลาที่ริมทะเลสาบ ไม่คิดเลยว่าจะตกได้ชิ้นส่วนแขนขาที่ถูกแยกส่วน เห็นได้ชัดว่านี่เป็นฝีมือของฆาตกรหันศพแน่นอน นักข่าวท้องถิ่นรีบไปที่เกิดเหตุเพื่อรายงานข่าวทันที ตอนนี้จระเข้หายไปเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้ว นักข่าวได้สัมภาษณ์เหล่าไปผู้ดูแลทะเลสาบเจสุหลังจากเขารู้ว่าเกิดเรื่องขึ้นที่ทะเลสาบเขากลับไม่ใส่ใจ เพราะเหล่าไปวางแผนที่จะพัฒนาทะเลสาบแห่งนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และจระเข้ก็คือจุดขายที่ใหญ่ที่สุดของแหล่งท่องเที่ยวนี้ จึงได้ฝึกจระเข้ฝูงหนึ่งขึ้นมาเป็นพิเศษ และเจ้าจระเข้เพชฌฆาตก็คือผลงานชิ้นเอกที่เขาภูมิใจที่สุด ส่วนอีกด้านหนึ่งท่านนายกเทศมนตรีก็กำลังปวดหัวกับเรื่องนี้อย่างหนัก เขาจึงไปหาจิมผู้เชี่ยวชาญด้านปลาและสัตว์ป่า เพื่อขอให้เขาช่วยจับจระเข้เพชฌฆาตตัวนั้นให้ได้ แต่จิมได้แนะนำบุคคลที่เหมาะสมกว่าให้กับท่านนายกเทศมนตรี ไม่นานจิมก็ขับรถไปหาตาจ้วง และได้อธิบายสถานการณ์คร่าวๆให้เขาฟัง เมื่อพิจารณาว่าตาจ้วงเคยต่อกรกับฆาตกรหันศพมาก่อน ย่อมต้องมีประสบการณ์โชกโชนอย่างแน่นอน จิมจึงเชื่อว่าภารกิจนี้มีเพียงต้าจ้วงเท่านั้นที่ทำได้สำเร็จ ต้าจ้วงถูกใส่ร้ายจนติดคุก ยี่สิบ ปี เพราะมีเรื่องบาดหมางกับเหล่าไป แม้ตอนนี้จะไม่ต้องติดคุกแล้ว แต่ก็ยังอยู่ภายใต้ข้อจำกัดทางกฎหมายมากมาย จิมบอกเขาว่าหากทำภารกิจนี้สำเร็จก็จะได้รับการอภัยโทษ เมื่อถึงตอนนั้นก็ย่อมไม่มีเงื่อนไขอื่นใดมาผูกมัดเขาอีก ต่อจากนี้ไปจะสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ และยังจะได้เจอลูกสาวที่ไม่ได้เจอมา ยี่สิบ ปี จิมมอบข้อมูลติดต่อของตัวเองให้ต้าจ้วง บอกให้ต้าจ้วงตัดสินใจให้ดีแล้ว ค่อยแจ้งเขาได้ทุกเมื่อ หลังจากต้าจ้วงกลับมาที่รถบ้านเขามองลูกสาวที่เขาเฝ้าคิดถึง ขอแค่กำจัดฆาตกรหันศพได้ ตัวเขาก็จะได้รับอิสรภาพที่แท้จริง ต้าจ้วงจึงตัดสินใจเข้าร่วมภารกิจนี้ วันก่อนออกเดินทาง ต้าจ้วงโทรหาลูกสาวของเขา เขาบอกลูกสาวว่าขอเพียงแค่กำจัดฆาตกรหันศพได้สำเร็จ เขาก็จะสามารถกลับไปอยู่เคียงข้างเธอได้ แม้ว่าลูกสาวจะกังวลเรื่องความปลอดภัยของพ่อมาก แต่เธอก็เชื่อมั่นมากกว่าว่าพ่อของเธอจะกลับมาได้อย่างปลอดภัย จากนั้นต้าจ้วงก็มาที่บาร์เพื่อดื่มด่ำกับช่วงเวลาดีๆก่อนการต่อสู้อันดุเดือดไม่นึกว่าจะได้เจอกับเสี่ยวไปลูกชายของเราไป ต้าจ้วงรู้ว่าเสี่ยวไปกับแฟนสาวจะไปตั้งแคมป์ริมทะเลสาบก็เลยเตือนเขาด้วยความหวังดีว่าถ้าอยากรอดชีวิตทางที่ดีอย่าไปเลย แต่เสี่ยวไปคิดว่าต้าจ้วงกำลังข่มขู่เขา เลยไม่ได้ฟังคำแนะนำของเขาเลย ไม่นานหลังจากนั้นเสี่ยวไปก็มาเล่นน้ำที่ทะเลสาบและแล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นทันที เชี่ย ตอนที่แฟนสาวมาถึงเสี่ยวปันก็ถูกลากลงไปในทะเลสาบแล้วนักข่าวมาถึงที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อรายงานข่าวทุกคนไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าทะเลสาบที่ลุงไปรับผิดชอบจะฆ่าชีวิตลูกชายของเขาเองหลังจากการสัมภาษณ์เสร็จสิ้นลงนักข่าวพลันนึกขึ้นได้ว่าลืมสมุดบันทึกของตัวเองไว้ที่นั่นแต่ในระหว่างทางกลับเขาก็ถูกจระเข้โจมตี นักข่าวถูกกลืนกินทั้งเป็น เมื่อนายกเทศมนตรีทราบว่ามีคนตายเพิ่มอีกสองคนก็ร้อนใจเป็นอย่างมากเขาแจ้งทีมให้ต้าจ้วงรีบออกไปจัดการอสูรหั่นศพ มิฉะนั้นผู้บริสุทธิ์อีกมากจะต้องเป็นอันตรายหลังจากต้าจ้วงเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วก็ออกเดินทางเพื่อล่าอสูรหั่นศพแต่เขาตามหามันตั้งแต่เช้าจรดค่ำก็ไม่เห็นวี่แววของอสูรหั่นศพเลยตอนที่ต้าจ้วงกำลังนั่งพักอยู่ริมทะเลสาบทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากในทะเลสาบต้าจ้วงก็เตรียมพร้อมระวังตัวทันทีเขาถือไฟฉายส่องไปรอบๆตอนนั้นเองก็พบร่างหนึ่งนอนคว่ำอยู่ที่ริมฝั่งคนคนนี้ก็คือลูกชายของเหล่าไปนั่นเองบนหลังของเขามีร่องรอยถูกกัดในตอนนี้จระเข้ก็กำลังเข้ามาใกล้พวกเขาไม่คิดเลยว่าเจ้าเด็กนี่จะดวงแข็งจริงๆรอดตายจากปากจระเข้มาได้อย่างไม่น่าเชื่อ มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม อยู่ตรงนั้นนะ อย่าเพิ่งขยับ เสี่ยวไปสู้ตายกับมัน แต่พอต้าจ้วงจะเข้าไปช่วยเขา ก็พบว่าปีศาจหั่นศพมาถึงตัวเสี่ยวไปแล้วตอนนั้นปีศาจหั่นศพกำลังกัดขาของเสี่ยวไปไว้แน่นพอต้าจ้วงเข้าไปใกล้ก็สายเกินไปแล้วเหลือทิ้งไว้เพียงขาข้างหนึ่งของเสี่ยวไปวันรุ่งขึ้นเหล่าไปได้จัดงานแถลงข่าวแต่เขากลับกล่าวหาต้าจ้วงโดยบอกว่าต้าจ้วงไม่ได้ลงมือช่วยเหลือทันเวลาจึงทำให้ลูกชายของเขาเสียชีวิตเขาสงสัยว่าต้าจ้วงกำลังแก้แค้นเขาแต่ต้าจ้วงก็ไม่ได้สนใจเหล่าไปวันต่อมาต้าจ้วงออกเดินทางตามหาฆาตกรหั่นศพอีกครั้งแต่เขาค้นหาตั้งแต่ในทะเลสาบจนถึงบนบกค้นหากันทั้งวันทั้งคืนอีกครั้งก็ยังไม่พบร่องรอยของฆาตกรหั่นศพทำให้นายกเทศมนตรีร้อนใจอย่างมากหากยังจับตัวฆาตกรหั่นศพไม่ได้ตำแหน่งนายกเทศมนตรีของเขาก็คงรักษาไว้ไม่ได้เขาบอกต้าจ้วงว่าให้เวลาเขาได้อีกแค่สองวันสุดท้ายหากยังทำภารกิจไม่สำเร็จคำสั่งอภัยโทษของเขาก็จะถูกยกเลิกไปด้วยเพื่อที่จะได้กลับไปอยู่พร้อมหน้ากับลูกสาวโดยเร็วที่สุดต้าจ้วงทำได้เพียงรีบคิดหาแผนการที่รัดกุมที่สุดหลังจากที่เขาครุ่นคิดในที่สุดเขาก็ตัดสินใจใช้เนื้อมนุษย์เพื่อล่ออสูรชำแหละศพคนที่เหมาะสมที่สุดในใจของเขาก็คือเหล่าไปเพราะท้ายที่สุดแล้วอสูรชำแหละศพก็ถูกฝึกโดยเหล่าไปอีกทั้งสาเหตุที่ต้าจ้วงต้องติดคุก ยี่สิบ ปีก็เป็นเพราะเขาพอต้าจ้วงคิดถึงเรื่องนี้ก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้าต้าจ้วงจึงฉวยโอกาสลักพาตัวเหล่าไปไปแต่หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเองอยู่บ้างเพื่อล่อให้ฆาตกรหั่นศพติดกับต้าจ้วงเริ่มจากกรีดแผลสองสามแห่งบนตัวเหล่าไปก่อนจากนั้นก็หยิบเข็มฉีดยาออกมาทำให้เขาสลบไปสุดท้ายก็ใช้รถเข็นเล็กๆย้ายเหล่าไปไปที่ริมทะเลสาบพอตกกลางคืนต้าจ้วงก็เอาเลือดกับเนื้อมาเติมใส่บนตัวเหล่าไปไม่หยุดหลังจากเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วต้าจ้วงก็รอคอยอย่างเงียบๆให้ฆาตกรหั่นศพปรากฏตัวในตอนนี้ฆาตกรหั่นศพก็ได้กลิ่นคาวเลือดแล้วว่ายตรงมาหาเหล่าไปอย่างรวดเร็ว นั่นต้องเป็นมันแน่ๆมันได้กลิ่นคุณแล้วมันมาหาคุณแล้ว ฉันไม่อยากตาย ไอ้ปีศาจหั่นศพถูกระเบิดจนร่างแหลกละเอียด การต่อสู้ระหว่างจระเข้กับมนุษย์ครั้งนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เอาล่ะ ที่กล่าวมาข้างต้นก็คือภาพยนตร์ระทึกขวัญอเมริกันปี สองพันยี่สิบห้า เนื้อหาทั้งหมดของทะเลสาบเจซัพถ้าดูโดยรวมแล้ว คุณภาพของหนังก็ธรรมดามาก จุดขายใหญ่สุดของหนังคือคนสู้กับจระเข้ แต่ฉากน่าตื่นเต้นพวกนี้กลับไม่ได้นำเสนอออกมาเลย นำเสนอได้จืดชืดมาก จระเข้โผล่มาน่าจะไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำ ตัวหนังต้นฉบับเลยไม่แนะนำให้ดู ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับ